เรียนคุณพ่อ คณะครู ท่านนายกสมาคมผู้ปกครอง นักเรียน และครอบครัว เนื่องด้วยในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงและคริสต์มาสอีฟ กระผมนายธนกฤต โรจนศิรภา นายกชมรมนักเรียนเก่า โรงเรียน maeprafatimas ขอเป็นตัวแทนในการส่งความสุข และคำอวยพร จากนักเรียนเก่า ถึงครอบครัว maeprafatimas ทุกๆท่าน ขอให้วาระดีๆที่จะมาถึงนี้ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความสมหวังตลอดไปครับ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.